<coughs> โอเค หุ้นสิงคโปร์นะครับ หุ้นสิงคโปร์ภีมได้ 27 นะ เจาะนะครับ 20 21 22 ไม่ 25 26 26 27 28 29 นะครับ 70 71 73 74 นะครับ ร้อยเด่นบน ร้อยบนนะ ร้อยบนสิงคโปร์ภีมได้ 0-2 นะครับ ฟัน 2 นะ เน้น 2 ไปเลยนะ สิงคโปร์เน้น 2 ไปเลยนะครับ แถว 2 นะครับ ตัวเน้นนะครับ ภีมเน้นเป็นที่ 26 28 นะครับ ชุดเน้นมันจะเป็นจริงๆแล้วมันจะเป็น ชุดเน้นจริงๆแล้วมันจะเป็น 71 73 72 การเบิ้ลด้วยนะ อย่าลืมเบิ้ลนะ 26 27 นะครับ 3 ตัวเนาะ ภีมฟันเป็น 2 ไปแล้วใช่ไหม เอา 0 มาใส่เลยครับ 2 ภีมว่ายังไงมันก็มา 2 อ่ะ 20 250 260 270 280 290 นะครับ เนาะ ใส่ 710 ไปด้วยก็ได้ 710 730 730 อย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกันนะ 730 สวยจัง โอเค หุ้นสิงคโปร์นะครับ ขอให้โชคดีนะ บ๊ายบาย